นี่ครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะฮะนี่นะก็มาดูกันนะครับนี่
เป็นไงบ้างครับซ้อมรำครับ เอฟ ซีภาวนาค่ะขอบคุณครับ
นี่นะทำงานอยู่ค่ะพี่แดงนะครับอ๋อคุณชูศรีทำงานอยู่ใช่ไหมอ๋อ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้า
ฝากติดตาม
นะครับก็ทำงานไปนะครับเนาะ
องค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู
คุณละมอนนะครับนะ
สมดังละแม่นดังใจ
นะครับเนาะ
สมพรละสมพรเฮาขอ
คุณละมอนนะครับแอดแดงนะสวัสดีครับนะครับเนาะ
สมพรละสมพรเฮาเด้
อ่ามอบหัวใจสีแดงมาให้สามดวงนะครับเนาะ
อ
อ่านี่นะครับ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีล
ย่าสวยงามค่ะครับขอบคุณครับ
นี่นะครับก็มาให้กำลังใจกันเนาะ
สายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ชัยรานะครับขอบคุณดวง
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น
ฝากด้วยครับสตรีมานาสตรี
หมดยากทุกความกังวล
นี่นะฮะก็เป็น
ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
นี่ก็เป็นการซ้อมรำกันนะฮะนี่นะซ้อมรำเพื่อจะเอาไว้รำวันที่ยี่สิบสองเนาะ อ่างานวันเกิดของ เอฟ ซี นะครับ
คุณเม็ดมี
หรือแอดมินนะครับเนาะ
เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้
นี่ อืม
กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้
โอศักดิ์ เจมลำสวยแล้วนะครับ
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋
แมงทับปูไปไหนมานากดให้แล้วเด้อข้างหลังผมเนี่ยครับ
ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ ย
ใครอยู่ข้างหลังผมเนี่ย
นี่นะฮะก็มาให้กำลังใจกันนะครับเนาะอ่า
เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
อ๋อ อ๋อ นี่อ่า
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง
กดเลยแล้ว
คุณปาติโลนะเสาร์อาทิตย์หยุด
หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ
มีเวลาให้ทุกช่อ๋งนะครับ
ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋
อ่าสาวารินนะครับเนาะ
ย
อ๋อนี่คือคุณปาติโลนะครับเนาะ คุณอมรกำลังทานอาหารเช้าค่ะนะครับ ไปดูลำสวยๆดีจังค่ะนะครับเนาะ อ่านี่นะครับเนาะ
ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว
ก็มอบดอกกุหลาบมานะครับสามดอกนะครับเนาะ
สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง
อ่า โอ้โหฮะ แม่เนาะครับเนาะนมเปรี้ยวนี่เนาะ
รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อ
อ่า ดูสิเนี่ย อ่า
นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สนใจสนใจกดให้ได้เลยครับฝากด้วยนะครับตามเบอร์โทรเลยครับ
อื
คนละสามบาทคุณมานาคุณรัศมีนะครับ
ม นี่นะ นี่นะครับ ทำลาบนะครับ
คุณเจนนำสวยหุ่นดีพี่นิดนะครับคุณลา
เย้จบแล้วจบ
อ๋อ
คำ
แล้ว
จบ
นะครับ
พี่ชม
แล้วนะ
เอฟ
เปิด
อืม
ซีทุกช่องทางคุณ
โลกพรีเมียมจาก
มาสอนท่าเป่าหน่อย
มานาโอเคน้องโจ้จ๋าขอบคุณมากๆ
มาสอนท่าเป่าที่ว่าไม่
คุณ
เลย
ได้เข้าดนตรีน่ะ
ละมอนนะครับ คุณชูศรีนะครับเนาะนี่นะ
ท่าแรกเราก็ทำอย่างนี้ท่าต่อไปก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ
โอ้
อย่างนี้อย่างนี้ ไอ้เปรี้ยว
นี่คุณชูศรีก็มาให้กำลังใจกันนะครับเนาะแล้วก็
ถ้าท่าแรกเราก็จะจะอย่างอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะ
นี่ครับทานน้ำก่อนเนาะพักทานน้ำกันก่อนเนาะ
ต่อไปก็อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ท่าที่สอง
อืม
ท่าที่สาม
ท่าที่สามก็อย่างนี้แล้วก็
อืม
อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ค่ะ
อืม
พอจากนั้นปุ๊บแล้วก็พนมมืออย่างเดียว
แล้วก็อ่ะ พนมมืออย่างเดียวแล้วก็
ใช่
อ่าอย่างนี้อย่างนี้ยกอย่างขึ้นขึ้นลงแบบนี้
แล้วก็ท่าอย่างนี้ต่อไป อย่างนี้เสร็จปุ๊บมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ
อืม
อ้าวแล้วนั่นนางรำ
พี่เศรษฐี
แล้วเราก็
ด้วยอ่ะนะ
นะครับสวัสดี
มาอย่างนี้
อืม
นะ
คุณมานาสวัสดี
อืม
นั่นน่ะนางรำเหรอ
ครับ นะ
อ๋อมีท่านี้ด้วย
พอแบบพอแบบอย่างนี้เสร็จปุ๊บพออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ
ตอนนี้มาดู คุณเจนนะครับ
แล้วมันก็
แล้วก็น้องเฟิร์นลำนะ
จะมาท่านี้เลย
กำลังซ้อมรำนะครับ
ท่านี้
สอง
ท่านี้
พี่เฟิร์นลำสวยมากค่ะเอฟ
สองสาม
ซี เลยนะครับน้องโจ๊ะโจ๊ะจ๋านะครับ
สองสามสี่ปุ๊บเพราะว่าขาขา
ค่ะ
นี่นะครับ
ขวามันจะเตะ
ก็
มาก็ดูนะ
นะครับ
ช่วงนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครั้บ
โอ แมงกะบี้นี่
อา
สาม
โอ้โหรู้ใจ
ขาขวาจะไปแล้วขาซ้ายจะเป็นคนถอย
อ๋อ
กดให้อีกรอบคุณสมสุดาขอบคุณครับ
พอเสร็จปุ๊บแล้วก็มาอย่างนี้ต่อ
ฝากไว้นั่นไหมนะครับสเปรย์มานาบูลินแก้ปวดเมื่อยครับ
อืมฉีดตรงไหนปวด
อย่างนี้
ใช่
ตรงนั้น
อย่างนี้
พอ
เฮ้ย
ส่วนขานี่ก็คือขยับไปตาม
โอ้
step ของมันอยู่เหมือน
จะ
ใช่ใช่
อย่างนี้หนึ่งสองสามสี่อย่างนี้
มีเสริม
ใช่ใช่
อืม
เจ็บปวด
แล้วแบบพอเราอยู่อย่างนี้เสร็จ
มีมี
ฝาก
ปุ๊บมันก็มาอย่างนี้เนาะ
จิ้งจกตุ๊กแกอยู่ข้างหลังอ่ะ
อย่างนี้เสร็จปุ๊บ
อะฮะ
อย่างนี้เสร็จแล้วก็ลงนี้แล้วก็อย่างนี้
จะขายได้ไหมของ
มันก็มาอย่างนี้เลย
ไปข้างหน้าไปข้างหลัง
อย่างเช่นแบบ
ที่ตรงไหนปวดตรงนั้น
โอเค แมงบอย
ฝากกดให้แล้ว
เออมันก็ไปตาม step ของมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนกดติดตามอย่าข้ามโฆษณานะ
ถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลัง
รวยศีลรวยธรรมนำเด้
ครับฝากชมคลิปย้อนหลังพี่มนาด้วยนะครับทุก
อืม
อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อ
คนนะครับทุกคนนะครับ
นำเด้อนำเด้อนำเด้ออะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
คือแบบมันจะแบบเป็นจังหวะที่ ขาขวาจะไปแล้ว
เป็นไงบ้างแมงกะบี้
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
ครับ
คนเยอะไหม
เออ
สี่อย่าง
เมื่อคืน
ได้ข่าวว่า
นี้ตลอดแต่
คนเยอะครับ
ไป
ว่าเปลี่ยนแต่
เอา
ทำคลิปอ่ะ
ท่ารำ
ใหม่ไหม
ได้สี่ท่าใช่ไหม
เริ่มคลิป
เหรอ
เอาใหม่ไหม
เป็นเรื่องจริงแหละไม่ใช่ข่าว
เหรอเรื่องจริงไม่เรื่อง
เรื่องจริงครับ
เอาอีกรอบนึงทีนี้
จริงมั่งไม่จริงมั่ง
อืม
แต่แต่เมื่อเช้าอุบัติเหตุเรื่องจริงครับ
ไป
ไม่ต้องให้พี่แมงกะปี้เป็นคนสอน
เหรอ
ผมลามมาเหรอโอ้ตา
นี่วันที่ยี่สิบสองจะรำ
จับผมไปเรียนไทยเก๊กซะดีกว่า
มาพูดเรื่องไหม
ไทยเก๊ก ไทยเก๊ก
เนี่ย
มีคนมาเต็มเลยอยู่ไอ้ช่องเพชรสมรทีวี
อย่าทิ้งกล้องเลยดิ ถ้าให้ผมพูดเนี่ยเฮ้หมดเลย บอกให้
สวัสดีค่ะน้องเจนจะหัดรำวันที่ยี่สิบสองจะได้รำนะคะ
ลุงแดงมาสอนเขารำเลย
ยังไม่รู้ท่ารำเลยให้น้องเขาสอน
แมงตะปูขึ้นไรไหมนี่
ไล่ผมแล้ว
ให้นะคะ
ไรอยู่นะ
เสียงดังฟังชัดกัน
นู้นอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะ
อืม
ไปหมดอ่ะ
นี่นะครับ
เอาอีกรอบนึงค่ะว่า
โอนมาให้ผมสักล้านนึงก็ได้ อืม
น้องให้ครัวให้ผมก่อน
ผม ผมว่าจะตามทนาย
เปรี้ยวแล้วเรามาทำอะไรเนี่ย
ทนายสมเกียรติรวย
พวกเป็นร้านเป็นประจำใช่ไหมใช่ไหม
เก็บพกเงินล้านเก็บพกไปหนึ่งล้านน่ะ
แต่นั้นมันที่หัวแล้วว่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะในสวนยางครับทุกคน
พี่เปรี้ยวคะถอยให้หน่อยเอาเลยบอฮะ
บอ
เออ พี่เปรี้ยวคะคุณไม่ถอยให้ถอยเลยนะ เอ้ย
อืมล่องัวกระทิงซะงั้น
อย่ากัดเสือ
คุณ
ไม่ใช่นาง
พิสุยิ
โอ้โห
โจร
นะครับ
หลายธนาคารเหลือเกิน
พี่อำไพคุณ
ไม่ใช่เขาเขาให้เลือกครับ
เออมาดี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 เคยกลัวที่ไหนล่ะมามามาเคยกลัวที่ไหนล่ะ
พันมหานะชอบคุณหัวใจสีแดงมานะครับสวัสดีครับ
ของผมก็
มันจะกัดกินละ
แตกตรงนี้แตกตรงนี้
เฮ้ย
เอาไม่ควรนะเอานี้ก่อนแล้วก็ไม่นะปู
อยู่นี่ เปรี้ยวอย่าไปกัดของพี่เขา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
เอฟ ซี ค่ะ
เดี๋ยวจะซื้อเครื่องตัว
แม่หมอปีโป้ครับ
สี่ห้าหมื่นมาบ้าง
แม่ปูมานี่เจ๊
ครับ คุณพิรดานะครับ
มาไลฟ์สด
มามานั่งคู่กันมา
วันนี้เจจะซ้อมรำนะคะซ้อมรำวันที่
สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้
เอาไหมไหม
ยี่สิบสองนะคะ
ค่ะ
อ่าพันสี่
ตอนนี้ถ้ารำยังไม่เป็นนะคะให้น้องเขาสอนให้นะคะ
คุณยังไม่เป็น
กำลังใจเพียงแค่กดไลค์นะฮะกดแชร์ไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ
เอาได้ยังเอาได้ยังเอาอีกรอบนึง
อ่ะคนละเจ็ดร้อยบาทนะครับ
จากทีวีพลนะครับใช่ครับ
ที่สมัครรายปี
นะ ไม่ข้ามโฆษณาที่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับเข้ามาแล้วก็ดูโฆษณาให้กับ
เอานั่งเลย
ทำดิ
แอดเราด้วยนะครับ
ครับตั้งคู่เลย เอาคอนเทนต์เดียวไปเลยเอา
เออทำ ทำทำคลิปยังไง
อ๋อไอไอไอเขาจะทำคลิปมาสอนให้เรา
อืม อ่ะอันนี้อันนี้ก็ไลฟ์สดไปอันนี้ก็เป็นคลิปอ่า
เออ
เออ
เดี๋ยวผมจะต่อไฟไป
สมัคร
ต้องสมัครให้สองคน
นะปูครับ จะต่อไฟให้
สมัครพัก
เดี๋ยวผมก็จะ
เออแล้วก็จิ้มตาม
ไปเอาไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่มาแล้วก็
พักอะไรพักผ่อน
รัดให้
คุณพงศักดิ์
ลุงมากินข้าวเที่ยงกับอะไรวันนี้
รำสวยแล้วครับอ๋อไม่ใช่ค่ะไออันนี้รำให้เข้ากับประกอบ
น้องโจ้จ๋านะฮะ วันนี้ไปกินข้าวอยู่ที่เตางอยกับพี่แดงเนาะ
รำสวย
เพลงท่ารำของ
กับ เฟิร์นนะครับ
เอ่อ
กินส้มอ่านะลาบนะฮะครับส้มตำนะ
จังหวะเพลงนะคะ ที่ที่เจนรำน่ะ
พี่แดงพาไปกินข้าว
รำไม่มีครูนะคะ อันนั้นรำมั่วไปนะคะ
มาอะไร
ส่วน ที่จะให้น้องเขาสอนน่ะเป็นท่ารำที่
แมนแมนมันมีอยู่แล้ว
อ่าไหว้ต่อหน้า
ปัดขึ้นปัดขึ้น
คุณลำดวนนะครับ
พญานาค พญาปู่ไอ้
หัวใจพลังบวกมานะครับ
ไหว้ต่อหน้าปู่
นี่ไง
ปาริจิตนะคะนาคราชนะคะ อันนี้จะเป็นท่ารำของเขาโดยเฉพาะนะคะ
ใช่ถ้ารำโดยเฉพาะแต่เราก็ไม่เชิงที่จะรำเฉพาะแล้วก็รำอย่างอื่นไหม
ก็นะครับ
ตีว่าเจ็ดร้อยนั่นแหละ
ให้เขาสมัครเสร็จก่อนเนาะ
ได้
คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ไปก่อน
ไม่รู้ไม่รู้เขาคงจะถูก
ติดตามช่องแดงชาแนลด้วยเด้อนะครับ